เป็นไงล่ะครับพวกมึงนะ กะที่จะเอาทหารเข้ามาครับเพื่อที่จะเป็นรัฐบาลบ้างถูก นะถูกประยุทธ์ประวิตรหลอกอีกครับนะ <laughs> เป็นไงอภิสิทธิ์มึงเนี่ย นะมีที่ยืนไหมทุกวันนะอภิสิทธิ์สุเทพโทษเตือน เห็นภาพหรือยังครับ นะเพราะว่าประชาชนไม่เอาอย่างไงมันก็ไม่มีที่ยืนครับแต่ตอนนี้ทักษิณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับที่เขามีที่ยืนยังมีที่ยืนอยู่ไง แต่พวกมึงนี่หมาครับทุกวันเนี่ยไม่ได้เกิด นะมึงจะไปอยู่ตรงไหนล่ะครับมึงรอวันติดคุกครับนะอภิสิทธิ์สุเทพนะ100 ศพบาดเจ็บ2,000มึงอย่ารอมึงอย่ายิง นะครับมึงอย่าคิดว่ามึงรอดครับ นะเพราะว่าอย่าลืมครับ ถ้ารัฐบาลนี้ยังอยู่มึงตายแน่นะครับศาล ICC รออยู่ครับ ศาลไทยเล่นงานมึงไม่ได้เอาศาลโลกครับศาล ICC ศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งแต่ศาล ICC นะครับนะศาลอาญาระหว่างประเทศ มึงจะรอดหรือครับ นะเพราะว่ามึงทำก่อกรรมทำเข็ญให้กับพี่น้องประชาชน มึงไปฆ่าประชาชน เพื่อที่จะอยู่ในอำนาจ นะเพราะว่ามึงเนี่ย ทางอื่นมันไม่ได้ไง นะทางอื่นมึงมาไม่ได้ มึงก็ต้องมาต้องทางลัดนะครับ นะต้องใช้รถถังนะครับพามึงเข้ามาแล้วเป็นไงล่ะครับพวกมึงอยู่ได้ไหม มึงอยู่ได้ไหมแต่คดีมึงนะครับไม่หมดอายุความครับ ยังไม่หมดอายุความนี่คือสิ่งที่พวกมึงหลอนไงทุกวันนี้มึงอย่านะครับประชาชนเขาไม่ไว้มึงหรอกเพราะว่าถ้าประชาชนกดดันเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะไปกดดันรัฐบาลอุ๊งอิ๊งครับ นะให้จัดการหน่อยครับเอาเรื่องไปที่ศาล ICC ครับพวกมึงอยู่ได้ไหมโดยเฉพาะนายพลเนี่ย นะอนุพงษ์เผ่าจินดามึงอย่ารอ <laughs> มึงตายแน่งานนี้ครับ นะมึงจะไปไหนเป็นล่ะครับ โอ้ครับค่าประชาชนเป็นร้อยบาทเจ็บ2,000ล่ะมึงเงียบเลยนะ เห็นหรือยังครับมีใครมากดดันไหมไอ้จตุพรไอ้ควายไอ้คางคก มึงเคยพูดถึงในเรื่องนี้ครับทั้งที่มึงมีส่วนเกี่ยวข้อง นะนี่แหละครับเนรคุณแม้แต่นะครับ คนที่มาร่วมชุมนุมกับมันดูสิครับ นะเนรคุณนายยังไม่พอนะครับ คนที่มาร่วมชุมนุมกับมันมันยังกล้าเนรคุณอีกครับ ไม่เคยนะครับที่จะดูแลไม่เคยที่จะช่วยเหลือทางคดีไม่เคยช่วยเหลือนะครับ เรื่องสิทธิมนุษยชนที่จะช่วยเหลือคนที่มาร่วมกับมึงมึงหลอกเขามาครับ นะมึงหลอกเขามา ถ้ามึงปล่อยให้เขากลับบ้านนะถ้ามึงไม่ขังเขาเนี่ย เขาจะตายเลย นะอภิสิทธิ์มันก็บอกว่าเขตใช้กระสุนจริง นะคนในก็ออกไม่ได้ครับคนนอกก็เข้าไม่ได้คนในก็ออกไม่ได้นะแต่มึงก็ยังเห่าปลาใสอยู่นะครับสู้ไม่มีดอกไม่แล้วไม่ชนะไม่เลิกนะครับสู้ไหมนะครับเห็นหรือยังมึงทั้งนั้นครับ นะแต่มึงยังออกมาโชว์โง่อยู่ทุกวันนะครับ นะออกมาโชว์โง่อยู่ว่า นะครับ มาโชว์โง่ ที่จะเล่นงานกับท่านอุ๊งอิ๊งท่านทักษิณอยู่ครับ นะอภัยโทษมึงไม่รู้หรือคำว่าอภัยโทษ นะมึงไม่เข้าใจหรือคำว่าอภัยโทษ อภัยโทษเนี่ยมันต้องทุกอย่างนะครับ ที่มึงเล่นทุกวันเนี่ยนะครับเป้าหลอกเฉยๆเขาหลอกมึง นะที่จริงเนี่ยนะครับมันจบแล้วครับ นะทำไมพวกอภิสิทธิ์มันนั้นถึงอยู่ได้นะครับ ถ้ากลับติดคุกใหม่นะครับพวกมึงไม่เหลือหรอก นะถ้าเล่นอย่างนั้นนะ ถ้ามึงไม่จบนะครับถ้ามึงไม่จบพวกมึงก็โดน นะไอ้ลิ้มเนี่ยมันจะเหลือเลยไอ้ลิ้มเนี่ยมันก็ไม่เหลือ นะครับนี่แหละครับสิ่งที่มัน คนไทยจะต้องรู้นะครับว่า นะครับอินเทอร์เน็ตคอมเพล็กซ์เนี่ยนะครับ เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเม็ดเงินนะครับที่เขาจะมาลงทุนครับ นะ เป็นแสนล้านครับท่านผู้ชม เงินเข้าประเทศเป็นแสนล้านอันดับแรกครับคนไทยมีงานทำแล้วครับ นะเป็นหลายๆหมื่นตำแหน่ง ก่อสร้างไงครับ <laughs> นะก่อสร้างสถานนะครับ นะ สถาน ความบันเทิงครบวงจรเอาดูสิครับ ไหนโรงแรมนะไหนศูนย์ประชุม นะเห็นได้ยังครับนั่นเงินเข้าประเทศเลยนะ คนไทยก็มีงานทำร้านเหล็กร้านปูนร้านขายหินขายทราย ขายหมดครับท่านผู้ชมจะเอาอะไรล่ะครับเอาแค่นี้ครับก่อนอันดับแรกเลย นะครับนะไม่ต้องไปดูผลกระทบอะไรหรอกครับ นะผลกระทบ ทางครอบครัวดีขึ้นครับไม่ใช่กระทบทบลงนะกระทบขึ้นเพราะว่ามีงานทำไงครับ โรงเหล็กก็ได้ขายเหล็กนะ โรงปูนซีเมนต์ก็ขายปูนซีเมนต์ครับ <laughs> คนงานก็มีงานทำครับก่อสร้างเห็นไหมครับ นะ สัก5 แห่ง 10 แห่งเนี่ยครับ กี่หมื่นแล้วครับตำแหน่งคนงานที่มีงานทำนะเศรษฐกิจก็หมุนแล้วครับตอนนั้นก็หมุนแล้ว นะเห็นภาพหรือยังครับรถ10 ล้อก็มีงานทำครับ ไม่ต้องบนครับขนหินขนทรายครับ นะการก่อสร้างเกิดขึ้นอะไรล่ะครับ นั่นคือการนะครับหมุนเวียนแล้วครับเศรษฐกิจ นะก่อสร้างมีเงินก็ไปนั่งกินเบียร์สิครับนะร้านเบียร์ก็ได้ขาย นะร้านคาราโอเกะนะครับก็มีคนแก่ๆไปกินเบียร์ครับ นะเห็นหรือยังนี่คือวิสัยทัศน์ของนะครับของผู้นำ นะครับของผู้นำในตำนาน เขาทำได้ เพราะว่า คนระดับนี้ถึงจะทำได้พวกมึงมันไม่ถึงหรอกปัญญาพวกมึงเนี่ยครับ นะหาแต่เงินเติมรถถังเท่านั้นแหละครับ นะหาแต่เงินเติมน้ำมันรถถังที่เข้ามาพวกมึงนะไม่มีอย่างอื่นครับ ในการที่จะมาช่วยเหลือมาพัฒนาประเทศเหมือนกับพันตำรวจโทดร.ทักษิณ นะครับเห็นหรือยังครับเห็นภาพไหมคนงานก็มีงานทำแล้วนะต่อไปเอาครับตำแหน่งจ้างงานต่อไป โรงแรมเสร็จครับนะ ศูนย์ความบันเทิงเปิดอะไรจะเกิดขึ้นไหนจะสวนน้ำสวนสนุกไหนจะเป็นห้างครับ ก็มีแต่คนงานครับได้ทำงานครับ นะเอาแค่การพนันยังไม่นั่นเลยครับมันก็มีงานทำแล้วครับประชาชนรายได้เข้าประเทศไม่เงินเข้าประเทศแล้วครับ นะทำต้องทำใหญ่ครับ นะมันโอ้โหมันมาเปรียบเทียบนะครับเขมรพม่าไม่เห็นชาวประชาชนเขามั่งคั่งมันคนละเรื่องกันไอ้ควายมันคนละเรื่องกันคนละเวอร์ชันกันครับ นี่มันเป็นเวอร์ชั่นระดับโลกครับ นะทั่วโลกเขามาเที่ยวครับ นะมันก็เป็นโอกาสดีของประเทศไทยครับเพราะว่าที่อื่นเขาทำมานานแล้วครับเขาก็อยากมา เปลี่ยนบรรยากาศบ้างมาเที่ยวประเทศไทย นะมาเล่นการพนันที่ประเทศไทยครับ นะการพนันใต้ดินมันก็จะได้หมดไปครับ นะเข้าระบบนี่หมดคนไทยนี่ เข้าไปเที่ยวเขาเก็บเงินเท่าไหร่ครับ 5,000 นะ 5,000 นะถึงจะเข้าได้ หรือยังครับในกฎกติกาในระเบียบของเขา คนในประเทศนี่เขาไม่เน้นครับ นะไม่ใช่ว่าเปิดให้คนดังในประเทศเล่นนะครับท่านผู้ชม เปิดเนี่ยเพื่อหวังนักท่องเที่ยวนะครับนักลงทุนนักท่องเที่ยวที่เขาจะเข้ามาไม่ใช่ว่าเอาบ่อนนี้ไปแทนบ่อนการพนันใต้ดินไม่ใช่ครับ นะเปิดให้รองรับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวนะครับในยุคนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เขาไปมาดูภูเขามาดูน้ำทะเลเหมือนเมื่อก่อน ไม่เอาครับ นะมาเหมือนกันครับแต่มาน้อย นะเขาต้องแสวงหานะครับสิ่งที่ดีกว่าประเทศที่เขามีความพร้อมก่อนอย่างสิงคโปร์มาเก๊านะครับเห็นหรือยังเขาทำเสร็จ นะเราแพ้การเลือกตั้งเราแพ้นะครับ การท่องเที่ยวเขาไม่มาครับเพราะว่าเราไม่มีองค์ประกอบตรงนั้นนะครับ นะก็เหมือนอย่างเราที่จะนะครับอยากกินกาแฟอย่างนี้ครับ นะขับรถไปอยากกินกาแฟ ถ้าปั๊มน้ำมันไหนไม่มีนะครับกาแฟยี่ห้อดังๆไม่เข้านะ <laughs> เห็นหรือยังครับ นะ ถ้าปั๊มน้ำมันไหนครับห้องน้ำสะอาด นะ มีนะครับ มีอย่างอะไรครับ ห้างสะดวกซื้ออย่างนี้ครับมี ร้านกาแฟดังๆโอ้โหครับรถเต็มหมดเลยครับสังเกตง่ายๆอย่างนั้นครับ ความพร้อมนะครับ นะนักท่องเที่ยวเขาต้องการแบบนั้นครับ เราขับรถผ่านไปผ่านมาเราก็ต้องแสวงหาแบบนั้นครับสิ่งที่มันดีกว่าครับ นะครับห้องน้ำต้องสะอาดครับใครไม่อยากเข้าหรอกครับปั๊มบางปั๊มเนี่ยนะเขาทำกันได้ขนาดนั้นนะครับมีกาแฟยี่ห้อดังๆนะครับ นะจากบราซิลอย่างนี้ <laughs> ใครจะไม่อยากจะเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมนะนี่แหละครับเป็นโอกาสของคนไทยครับ เป็นความโชคดีของคนไทย ที่มีชินวัตรนะครับมาดูแลประเทศ นะคุณจะเอาอะไรล่ะครับจะเอาไอ้พวกคางคกจะเอาไอ้นะครับไอ้แก้วสันอย่างนี้ครับ มันเคยทำอะไรให้กับประเทศชาติไอ้เจิมศักดิ์อย่างนี้ครับมันรอติดคุกอย่างเดียวครับพวกนี้นะเพราะว่าคดีมันยังไม่จบไงไอ้เจิมศักดิ์มันล้มเลือกตั้งนะ ไอ้เจิมศักดิ์ นะครับนะมึงจะไปรอดเลยครับงานนี้กูว่ามึงไม่รอดครับถ้าแดงสามช่องแดงสามวายังอยู่ที่เจาะมึงทุกวันนะครับ นะเห็นหรือยังครับ มันจะไปรอดเลยพวกนี้เพราะว่ามันทำความชิบหายกับประเทศชาติมาไม่รู้เท่าไหร่ครับนะไปเป่านกหวีดได้ยังไงด็อกเตอร์เจิมศักดิ์ ควายมึงเป่านกหวีดได้ยังไงไปไล่รัฐบาลที่เข้ามาจากการเลือกตั้งได้ไง รัฐบาลประชาชนครับ มึงเนี่ยดูถูกประชาชนนะ ถ้าตาสีตาสากูไม่ว่านะ แต่มึงระดับด็อกเตอร์ไปเป่านกหวีดนะครับ โดยเฉพาะไปเดินตามตูดในสุเทพเทือกครับโอ้ห้อยกำนันบ้านนอกครับปิดกทมซัดดาวกทมมึงทำได้อย่างไงความเป็นคนมึงอยู่ตรงไหนไอ้เจิมศักดิ์ปิ่นทองไอ้ควาย นะมึงทำได้ยังไงครับ ผู้อายนะครับ เดินไปที่ไหนกำนันเดินไปเหมือนเทวดาครับถุงปุ๋ยครับเงินเต็มกระสอบ <laughs> โอ้โหครับไอ้ชวนอย่างนี้ครับเมื่อเป่านกหวีดได้ไงชวน